อย่างผมก็เรียนตรงๆว่าอย่างที่อย่างที่ดรนกว่าเนี่ยอย่าอย่าไปสนใจเรื่องงบประมาณมากนักแหละเพราะว่ามันงบประจำส่วนใหญ่งบลงทุนมันก็น้อยเต็มแก่ไอ้ตัวสินเชื่อทั้งหลายแหล่ที่พูดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะครับเราก็เคยคิดว่าบางทีก็ พูดดังๆก็ก็ คนก็คงไม่ชอบเท่าไหร่ คือคือธนาคารของเราที่ธนาคารของรัฐเนี่ยมันไม่มี participation as เป็นเป็นเจ้าของจากชุมชนมา มันไม่มี สมมติว่าผมจะทำใหม่อย่างเงี้ยนะ ผมจะทำธกสเนี่ย ผมจะให้พวกท่านเป็นหุ้นส่วนธกสเนี่ยจะเอาไหม นะฮะกองทุนทั้งหลายแหล่มาร่วมถือสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นหุ้นส่วน เพื่อจะได้บอกเขาว่า เอ้ย เราต้องการ technical assistance แบบนี้นะ เราต้องการคนไปช่วยเหลือเรื่องความรู้แบบนี้นะ โดยการมาถือหุ้น เพื่อให้มันให้มันเห็นว่าภาพมันเป็นยังไง เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ธกสก็ยังฟังรัฐมนตรีคลังฟังข้างในอยู่ participation มันก็ไม่เต็มที่ใช่ไหมเรื่องแบบนี้มันมันต้องมานั่งช่วยกันคิดนะครับ แล้วตอนสุดท้ายผมคงไม่มีอะไร วันนี้วันนี้ก็ก็ก็ตั้งใจมานะครับ ตั้งใจมาเพราะว่าเราอยากจะพูดเรื่องพูดเรื่องนี้กับทางชุมชนจริงๆ ว่าวิธีคิดเนี่ยมันควรต้องเปลี่ยน แล้วก็จำเป็นจะต้องพึ่งตัวเองมากขึ้นนะฮะ ทำได้ดีแค่ไหนก็ควรจะทำแล้วก็มันเป็นจุดที่อ่อนของประเทศไทยมาโดยตลอด การจะผลักดันครั้งต่อไปเนี่ยคุณไม่มีชุมชนคุณเปลี่ยนไอ้ที่จะออกปัญหาทั้งหลายแหล่ไม่ได้นะครับ นี่เป็นเรื่องสำคัญแน่นอนนะครับ แล้วก็คงจะไม่ใช่หยุดแค่นี้ เพราะว่านี่เป็นแค่สิ่งที่ที่เราคุยกันนะครับ ต่อไปอาจารย์สุวิทย์กับทีมเนี่ยคงจะมีอะไรที่ติดตามไปเรื่อยๆนะฮะไอ้ความเห็นที่เราคุยกันเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้น ผมคิดว่ามันเป็นประสบการณ์นะครับ ทางผมเนี่ยบางเรื่องถึงแม้ผมกับก้อจะเป็นจะจบอะไรมาก็ตาม ผมก็ไม่รู้หรอกว่าในชุมชนจะลงทุนอะไร ท่านต้องเป็นคนบอกนะฮะจะให้ผมไปนั่งบอกผมคงไม่มีปัญญานะฮะแล้วผมก็ไม่ควรจะทำด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นมันก็เป็น two way ที่ต้องต้องทำด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
อาจารย์เศรษฐพุฒิครับ
นิติฮะอาจจะ ขอหนึ่งอันแรกก็คือฝากความหวังนะแต่ที่สองนี่อยากจะให้กำลังใจนะฮะผมเองก่อนที่กลับมาเมืองไทยเนี่ยทำงานอยู่ที่ที่ธนาคารโลก World Bank อยู่ที่วอชิงตันอยู่ แปดเก้า ปีนะฮะแล้วรูปแบบการทำงานของไอ้ธนาคารโลกเดิมเนี่ยก็ดีลเนี่ยกับรัฐบาลกลาง นะฮะ ออกแบบโครงโครงโครงการก็ work กับรัฐบาลกลาง ซึ่งบอกตรงหลายทีก็เห็นว่ามันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ แล้วแล้วหลายทีเนี่ยสิ่งที่เราเจอตอนตอนที่ทำงานอยู่ที่นู่นเนี่ยในหลายประเทศที่ไปทำงานเนี่ยจะเป็นอเมริกา ลาตินอเมริกาอเมริกาใต้แอฟริกาแอฟริกาเนี่ยที่หลังเนี่ยจะค้นพบว่าตัวอย่างนะฮะตัวอย่างของโครงการที่ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ย เป็นความคิดที่เริ่มมาจากท้องถิ่น นะฮะ เป็นตัวอย่างนวัตกรรมในการให้บริการทางด้านการศึกษาทางด้านสาธารณสุขเนี่ยที่มาจากท้องถิ่น และพอตอนเห็นว่าประสบความสำเร็จก็ขยายในวงกว้างนะฮะในระดับชาติไปเลย เลย บางอย่างนะฮะผมคิดว่าอย่างอย่างที่เราคุยกันนะฮะจะไปหวังว่าโอ้โหจะมีไอเดียบรรเจิดมาจากรัฐบาลกลางเนี่ยนะโอ้โหก็ไม่ในทางปฏิบัติ ถึงแม้จะมีการพูดคุยกันเยอะนะฮะเรื่องปฏิรูปในสารพัดมิติศึกษา เนี่ยมันมันจะไม่ค่อยไปไหน อยากให้การปฏิรูปเรื่องพวกนี้มาจากท้องถิ่นนะฮะแล้วผมคิดว่า บางเรื่องนะฮะหลายทีผมเข้าใจฮะมันเราคิดว่ามันติดนะฮะบางทีกับเรื่องงบประมาณนะฮะไม่ไม่มีงบประมาณจะมาทำตรงนู้นตรงนี้ แต่บางทีเนี่ยผมคิดว่านวัตกรรมเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่อาศัยงบประมาณก็ได้นะฮะเราอาจจะพยายามสร้างอะไรที่มันเป็นรูปแบบตัวอย่างของความโปร่งใสนะฮะก็ได้ ซึ่งอาจจะขออนุญาตเล่าตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะฮะเพื่อมันสื่อเนี่ยอย่างอย่างอันหนึ่งที่อินเดียนะฮะเขาก็เห็นว่ามีมีประสบความสำเร็จเนี่ยคือเดิมนะฮะ คนจนก็ไปเนี่ยอยากจะได้บริการจากศูนย์สุขภาพก็ คนมาคนเจ้าหน้าที่ก็ไม่มาทำงาน แต่ที่หลังเนี่ยเขาก็มีการประกาศมีตอนนี้คนจนต่างๆหรือใครก็ตามเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไปขอข้อมูลนะฮะจากพวก สถานที่ต่างๆที่ให้บริการสาธารณะพวกนี้ เลยคนจนเนี่ยที่หลังเนี่ยไปขอเอ่อ เขาเรียกอะไรนะสถิติว่าไอ้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาทำงานบ่อยแค่ไหน นะฮะไอ้ตรงนี้มันเปลี่ยนทำให้ตอนนี้เนี่ยไอ้เจ้าหน้าที่เดิมที่ไม่ค่อยยอมมาทำงานต้องมาทำงาน เพราะว่ามันเป็นการที่เราเอาคนที่ได้รับบริการเนี่ยมามีส่วนร่วมในการที่จะใช่ไหมฮะเอ่อเอ่อมีพูดง่ายๆคือประเมิน ซึ่งมาจากเรื่องของความ สร้างการสร้างความโปร่งใสไม่ได้มาจากการที่จะต้องใช้งบประมาณอะไรเพิ่มเติมอะไรต่างๆนะฮะแต่ผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเล่าเล็กๆน้อยๆนะแต่ผมคิดว่าการที่เรามากันวันนี้อย่างนี้แล้วก็มีคนจากหลายฝ่ายเนี่ยมารวมกันนะฮะทั้งท้องถิ่นนะฮะทั้งเอกชน แล้วก็ที่สำคัญนะทั้งสื่อด้วยนะฮะมันก็เป็นโอกาสที่เราจะหาตัวอย่างอย่างพวกนี้ของการนวัตกรรมการปฏิรูปอะไรต่างๆ แล้ว สร้างตัวอย่างใหม่ๆ เพื่อมีสิทธิ์ที่จะขยายในวงกว้างได้วงกว้างได้แล้วก็ช่วยไปในระดับระดับทั้งประเทศได้ด้วย ก็ขอบคุณครับ
ครับ ผมว่าวันนี้เนี่ยสัมมนาครั้งนี้มี แปด วัน ถ้าเปรียบเทียบเป็นหนังสือก็มี แปด บท วันนี้เราจบบทที่หนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็บทเรียนบทที่หนึ่งเนี่ยบอกเราว่าการปฏิรูปต้องเกิดจากฐานรากจริงๆ ต้องเกิดจากคนในห้องนี้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ประเด็นที่ เปิดกันขึ้นมาทั้ง บนฟลอร์แล้วก็ข้างล่างนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นการจุดประเด็นเพื่อไปสู่บทต่อต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิรูปเกษตร ปฏิรูปการศึกษา ปฏิรูปสื่อ ปฏิรูปอะไรนะครับ ผมว่าเรามาในทิศทางที่กำลังไปสู่จุดนั้น แต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อเช้าที่ผมบอก บทสุดท้ายพวกท่านต้องเขียนเองนะครับ คือบทที่แปด บทที่แปด What Thailand means to you นะครับ เป็นบทบทเจ็ดบทแรกเนี่ยเป็นบทที่มีติวเตอร์ มีมาคนมาช่วยไกด์ให้พวกเรา แต่ถึงจุดสุดท้ายพวกเราต้องเขียนบทนี้ขึ้นมาในวันสุดท้ายห้ามโดดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น กับทางมติชนกับสัมมาชีพแล้วเราไม่อยากบอกว่าโจทย์คืออะไร เราอยากให้พวกเราคิดโจทย์กันเอง แต่ผมแนะนำนิดนึงคือโจทย์อะไรก็ตามที่หนึ่งจับต้องได้ใกล้ตัว แล้วก็ทำแล้วมี Impact และมาจากพวกเรากันเองนะครับ ผมคิดว่าถ้าต้นแบบของ แปด กลุ่มนี้ทำได้ เราเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้แน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ก็ขอจบนะครับ โดยที่ ขอขอบคุณท่านวิทยากรนะครับ ดร.คณิศ แสงสุพรรณนะครับ แล้วก็ท่านดร.เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒินะครับ ซึ่งสองท่านนี้ยินดีนะครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวยินดีที่จะมาเป็น commentator ให้กับพวกเราในวันสุดท้ายด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอเรียนเชิญวิทยากรทั้งทั้งสามท่านอยู่บน